เปิดตัวสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ของร้านเจ้าบูกันค่ะรุ่นนี้นะคะน้อง LG หกสิบเก้า Pro Max เดี๋ยวจะเปิดในกล่องให้ดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ จ่ายแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ แต่ได้มาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวเรือนขนาด สี่สิบห้า มิลนะคะหนึ่งเซตมีสายให้จุกๆ สาม เส้นแบบนี้เลยนะคะ เป็นสายเรียบนะคะ สายถักแล้วก็สายหยักแบบนี้เลยค่ะ กล่องนะคะก็จะมีแท่นชาร์จ wireless แบบนี้ให้ด้วยนะคะ มาในเซตแบบนี้เลยนะ ไม่ใช่ของแถมนะคะ ทุกคนของแถมนะคะร้านเจ้าบูนะคะ แถมเคสแถมฟิล์มแล้วก็แถมสายให้เลือกได้อีกหนึ่งเส้นด้วยค่ะ รุ่นนี้มีมาให้ถึง สาม สีด้วยกันนะคะ สีเงินนะคะ สีชมพู pink gold แล้วก็สี Black Night นะคะ และสีที่บูถืออยู่นี้ก็เป็นตัวเรือนสีเงินนะคะ เป็นสีเงินเงาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเรามาดูตัวเรือนกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าน้องทำอะไรได้บ้างเริ่มจากที่หน้าจอก็คือคมชัดมากนี่คืออยู่กลางแจ้งนะคะ ยังเห็นหน้าจอชัดขนาดนี้นะคะ แล้วก็ลื่นมากๆด้วยนะคะ นี่เลย หน้าจอฟังก์ชันเป็นฟีเจอร์ใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้วัดออกซิเจนในเลือดได้วัดความดันได้นะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับการแจ้งเตือนต่างๆ ได้นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ทุกคนน้องเขานะคะ สามารถปรับธีมเมนูหน้าจอได้แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ มีเมนูหน้าจอ มีแบบให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ touch screen ลื่นไหลมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ สามารถติดตามการนอนหลับได้นะคะ ติดตามรอบเดือนของผู้หญิงได้ด้วยนะคะ ทุกคนดูวันตกไข่ก็ได้นะคะ และสามารถดู activity สรุปในแต่ละวันได้ด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยเดินไปกี่ก้าวเผาผลาญไปกี่แคลนะคะ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลย รุ่นนี้นะคะ มีนาฬิกาปลุกนะคะ มีปฏิทินนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะ เดี๋ยวบูจะเอาปฏิทินให้ดูนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ดูสภาพอากาศได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวดูสภาพอากาศกันก่อนเลยนะคะ ยังสามารถดูปฏิทินนะคะ จะไปข้างหน้าหรือว่าย้อนหลังก็ได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาหลักร้อยแต่มีฟังก์ชันระบายน้ำมาให้ด้วยทุกคนเผื่อเวลาเผลอไปโดนมือแบบว่าเปียกโชกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถกดฟังก์ชันระบายน้ำแล้วก็เขย่าน้ำออกจากตัวเรือนได้เลยค่ะ แต่มีฟังก์ชันระบายน้ำบูก็ยังไม่แนะนำนะคะ ไม่สามารถใส่ว่ายน้ำดำน้ำหรือว่าใส่อาบน้ำได้นะทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยไม่สามารถกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รุ่นนี้แบบคุ้มมากๆเลยนะคะ มาในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ จ่ายแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สายแฟร์อย่างเราห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจเป็นเซตสีไหนทักได้เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นนี้ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ไปทั้งเซตแบบนี้นะคะ แล้วก็แถมสายแถมเคสแถมฟิล์มให้ด้วยจ้า ใครสนใจกดเลยนะคะ